สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับช่องหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ มาเอาฮังผึ้งครับวันนี้ครับ ชาวบ้านเจอครับ ฮังหนึ่งครับ พรานปักโทรมาหาผมครับ ให้มาเอาครับ แต่ผมบ่ได้เอาหรอกครับ ให้พรานปักเอาครับ นี่ครับ พรานปักกำลังเฮ็ดคบอยู่ครับ นี่ครับ พรานปักเฮ็ดคบเฮ็ดหมุด ฮังบอกอยู่ข้างในป่านี่นะ ฮังอยู่ข้างในป่านี่ครับ บ่ฮู้ฮังน้อยฮังใหญ่ ผมยังบ่เห็นครับ แต่พรานปักเห็นแล้วครับ เดี๋ยวเฮ็ดคบเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวพรานปักจะพานำเข้าไปเบิ่งฮังผึ้ง อีกสักครู่ครับ ครับ พรานปักเฮ็ดคบเสร็จแล้วครับ ผมใส่ใบตองครับ ตัวนี้ ฝนตกหมู่บ้าน หาไอ้หญ้าแห้งยากครับ พรานปักเอาใบตองมาตากไว้ ตอนเช้าก็มาเอา พอแล้วครับ ฮังผึ้งครับ โอ้ ฮังใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้องครับ นะ แม่บินออกหากินทางพุ้น ออกหากินทางพุ้น ผมบ่อยากไปหม่องที่โล่งแจ้งครับ ย้านแม่มันลูมาใส่ ผึ้งช่วงหน้าฝนนี่ มันฮ้ายครับ ให้พรานปักเอาครับ เบิ่งครับแม่ ขอให้ฮังอ่อนเด้อครับ โอ้ น้ำหวานนูนเลยครับ ขอให้น้ำหวานปิดตาครับ ครับ รอพรานปักเอาครับ เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่ง จะถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกทีครับ ครับ พรานปักเอาโคนใส่แล้วครับ ผมอันตรายเด้ครับ อยู่ข้างล่างครับ อยู่บ่ไกล โอ้ ฮังครับ ฮังถอดแล้วครับ แก่แล้วครับ พรานปัก ฮังแก่สามเที่ยว พรานปักบอก แต่น้ำหวานพอมีอยู่ครับ เดี๋ยวให้พรานปักเอาลงมาให้เบิ่งครับ นี่ครับผม เอาออกมาแล้วครับ โอ้โห ฮังพอใส่ได้เลยครับ จะขอเบิดครับ เอาไปแบ่งกับคนที่เจอครับ สามเที่ยวครับฮังนี้ โอ้ น้ำหวานได้น้อยเดียวครับ น้ำหวาน ประมาณแบนหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งนี่ นี่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หนุ่มบ้านป่าใต้ครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ นี่ก็ได้ให้ผึ้งฮังหนึ่งครับ ฟลุกครับ ไปครับ มื้อหน้าว่ากันใหม่ครับ จะได้อีกบ่ งวดหน้า ช่วงนี้ผึ้งลงหลายครับ ผึ้งที่ราบ ไปครับ มีกับพ่อแค่นี้ครับ สวัสดีครับพี่น้อง